สวัสดีครับ ผมนายอรรถการ อังกุลเกียรติ รหัสนักศึกษา 5401001621139 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้านวิชา SolidWorks ครับ บทที่ 6 นะครับ ชื่อชิ้นงานว่าบาตรพระครับ เราเริ่มจากการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกไปที่ New นะครับ Part ครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่คำสั่ง Sketch นะครับ เลือกรูปแบบเป็นแบบ Top Plane ครับ ต่อไปผมจะสร้างเส้น Center Line นะครับ ขึ้นมา 1 เส้น เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ Sketch ครับ โดยใช้คำสั่ง Line นะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างเส้น Center Line ขึ้นมานะครับ ผมใช้ Smart Dimension ครับในการกำหนดขนาดนะครับ ให้ตรงนี้เป็น 30 ครับ ตรงนี้เป็น 20 ครับ มุมตรงนี้เป็น 35 ครับ แล้วผมก็จะลบเส้นตรงนี้ออกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง line เหมือนเดิมครับ วาดต่อตรงจุดนี้นะครับ แล้วกด A ครับ เพื่อทำเป็นส่วนโค้งนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับกำหนดขนาดนะครับ ให้ตรงนี้นะครับ มีรัศมีเท่ากับ 25 ครับ ผมใช้คำสั่ง line ครับ ลากต่อจากจุดนี้นะครับ จนถึงเส้นศูนย์กลางนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาตอนแรก ครับต่อไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง revolve ครับ ไปที่ feature นะครับ revolve นะครับ อันนี้ผมจะกด no นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แกนที่ใช้ในการ revolve จะเป็นแกนนี้นะครับ Thin feature นะครับ เป็น one direction นะครับ รัศมีตรงนี้เป็นความยาวนี้เป็น 1 แล้วกดตกลง ก็จะได้บาตรพระแล้วนะครับ ต่อไปผมจะ ทำการ ใส่สีครับ Edit Appearance เหมือนเดิมนะครับ เลือกเป็นแบบ Metal นะครับ บาตรพระของผมจะเป็นแบบ Silver ครับ แล้วกดตกลง ครับต่อนั้นนะครับ ผมจะทำการ Fillet นะครับ ตรงส่วนบนนี้นะครับ ไปที่คำสั่ง Fillet นะครับ รัศมีนะครับ เป็น 1.5 ครับเสร็จแล้วกด ตกลง ก็จะได้บาตรพระแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ